โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมเวลาเดิม ที่เก่าที่เดิมนะครับ ในช่องหวยลาวแม่นๆเหมือนเดิมนะครับ มาพบกันกับลาวพัฒนาในวันถัดไปนะครับ แนวทาง เดิมสูตรเดิมของเรานะครับ มาลุยกันต่อนะครับ เป็นแนวทางของวันที่ 2 เดือน 9 นะครับ เดือนใหม่แล้วนะครับ มาลุ้นนะครับ มาเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ กับสูตรอื่นเจ้าอื่น ก็งวดที่แล้วนะครับ ทิ้งท้ายกันได้ 2 เด้งทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับสูตรของเรานะครับ ก็ มีตัว เจาะด้วยตัววิ่งด้วยนะครับ แต่เป็นชุดกลับนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ โอเค สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ สายวิ่งลูดของเรานะครับ มานะครับ3 0 กับ 7 นะครับ ก็น่าจะเป็นสูตรเดิมนะครับ น่าจะตามกันนะครับกับสูตรนี้กันอยู่นะครับ ยังชุดเจาะชุดเน้นนะครับ ก็ยังตามชุดนี้กันอยู่นะครับ ชุดเด่นตัวเจาะนะครับ วันนี้มี 0110 นะครับ ตัวที่วางให้แล้วก็อย่าลืมเอาไปกลับกันด้วยนะครับ 30 60 70 แล้วก็9009 นะครับ เลขทุกตัวทุกชุดนะครับ อย่าลืมมาไปกลับกันเองด้วยนะครับ ส่วนชุดรองมี 72 73 ข้าม 74 นะครับ 74 75 นะครับ 75 74 แล้วก็ 79 นะครับ ข้างละ 5 ตัว 5 ชุดเหมือนเดิมตามสูตรของเรานะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ เจาะชุดเน้นนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นตัวฟันธงนะครับสูตรวัดดวงวางให้ 4 ตัว 4 ชุดนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ ก็ไปเปรียบเทียบกัน นะครับ อาจจะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮงแล้วพบมาลุ้นกันในวันถัดไป สวัสดีครับ